4 วิธีเปิดปิดฝาท้ายฉบับ MINI Countryman วิธีที่ 1 มีกุญแจอยู่กับตัว เรากดจากปุ่มที่เป็นรูปฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนวิธีที่เราจะปิดก็กดค้างค่ะ ปุ่มเดิมเลย ถัดมาค่ะ วิธีที่ 2 ก็คือกดปุ่มทางด้านฝาท้ายได้เลยค่ะ ในส่วนวิธีปิดก็กดจากปุ่มทางด้านบนของตัวรถยนต์กันค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ เป็นการเปิดแบบ Hand Free Access วิธีการใช้งานคือเอาเท้าเข้าแล้วออกเลยไม่ต้องแช่ค้างไว้ เท่านี้ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาได้แล้ว ส่วนวิธีการปิดใช้เท้าเหมือนเดิมได้เลย จะมีเสียงสัญญาณรวมถึงไฟกระพริบแบบนี้ ถัดมาวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ โดยปุ่มนี้จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำให้เราดันขึ้นนะคะหนึ่งทีฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดให้ ส่วนวิธีปิดกดลงค้างไว้เลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายก็จะปิดลงมาให้เนาะ